สักรูปอิโพ๊ะรูปอิเบ๊ะ สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับภาพเหมียนครับผม ลูกค้าก็เคยสักมาตั้งแต่สมัยอยู่ร้านเก่าพู้นละครับ สามปีแล้วล่ะเพิ่งมาสักรูปอิเบ๊ะครับผม ตอนนั้นก็สักครั้งแรกในชีวิตคือกันครับผม สักรูปอิเบ๊ะครั้งแรกเลยต่อไป สูตรสีเทาผมมื้อนี้บ่สิใส่สีเทานะครับ แล้วก็สีดำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีขาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สูตรเทาก็คือเก่านั่นแหละครับก็ ดำแปดหยดครับผม แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ ย่อยลงประมาณ สองถึงสาม หยดนี่แหละครับแล้วก็ฟ้าวคนให้มันเข้ากันครับผมเพราะว่า ก่อนแอลกอฮอล์ที่ เหยทิ่มนี่ก็ฟ้าวคนนะครับเพราะว่า เทคนิคสูตรของผมนี่ที่ใส่แอลกอฮอล์ ผสมพวกแทนน้ำยามิกครับผมใช้ได้ครับผมโอเคเลย อันนี้จะเป็น งานเก่าที่ลูกค้าสักทับครับผม อันนี้จะเป็นครีม ครีมทา แบบว่าครีมไอ้ลอกลายครับผมเออใส่ครีม ช่างนัทที่ใส่ครีมอันนี้แหละครับกับผมนี่แหละ <laughs> ช่างนัทว่าซั่นโอ้คือขนาด ผมจะใส่ครีมอันนี้แหละครับลอกลายเบิ่งนะครับมันสิออกมาเป็นแบบใด กาเทคนิคกาลูบให้มัน จนหมาดๆเด้อครับผมอย่าให้มัน อย่าให้มันจืดเกินไป อย่าให้มันแห้งเกินไปครับผมให้มันหมาดๆน่ะนะเวลาลอกออกมาน่ะมันยัง เส้นมันจังบ่แตกบ่เบลอครับผมมันจะคมๆเด้อไป อันนี้เป็นเทคนิคการใส่น้ำยาลอกลายเด้อครับผมการ บ่ว่าสิเป็นน้ำยาลอกลายหยังครับ เวลาเฮ็ดแบบหมาดๆเนี่ยมันจะออกมาดีครับผมเห็นบ่คมเก็บเลยครับผม เวลาเราทำงานน่ะมันจังบ่ยากครับผมมันบ่แตกบ่เบลอ เทคนิคมื้อนี้ก็มีเข็มเบอร์สิบสามอีลิทครับผมแล้วก็ เข็มเบอร์สิบเจ็ดอีลิทครับผมเข็มลงสีลงเงาเด้อเบอร์สิบเจ็ดนี่ แล้วก็เข็มเบอร์สิบสามลงสีลงเงาคือกันเป็นอีลิทครับผม ส่วนเข็มเดินเส้นผมจะใส่เข็มเบอร์ สามครับผมเข็มเบอร์สามเพราะว่ามันน้อยครับผม ถ้าลองมองในเส้นน้อยหน่อยว่าจะไป บวกกับ โอ้มันเฮ็ดยากครับผมเพราะว่าตานะครับตรงตรงตาอีโพเนี่ยโอ้ย เป็นนาน้อยๆครับผมจักสิว่าจั่งใดเนาะคือความยากเนี่ยอยู่ตรง ริ้วรอยฝ้ากระตีนกาของผู้เฒ่านั่นแหละครับ ริ้วรอยนี่โอ้เฮ็ดยากครับผมแบบว่างานผู้เฒ่าที่เพิ่มความยากขึ้นมาทันทีเลยครับผม ถ้าเป็นรูปเด็กน้อยคนบ่มี หน้าเต็มๆบ่มีฝ้าบ่มีกระบ่มีสิวนี่สิเฮ็ดง่ายอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นรูปของผู้เฒ่าแบบนี้โบ้ยครับผมบ่ต้องห่วงตีนกานี่ เพียบครับผมเป็นรายละเอียดของงานเลยว่าเดี๋ยวไป ส่วนเสื้อลายสก๊อตข้างล่างนี่ผมก็เปลี่ยนมาเป็นแบบเงาขาวดำธรรมดาครับผมก็บอกลูกค้าแล้วล่ะ เพราะว่าจะถ้าเอาเป็นเสื้อลายสก๊อตคือเก่านี่ ตามภาพภาพจริงภาพรูปภาพที่ส่งมาเนี่ย มันปิดอันเก่าบ่มิดครับผมเป็นคำว่าพ่อแม่นะครับ เหตุผลที่ลูกค้าทับนี่ก็คือว่าลูกค้านี่ถือ อิโพอิเบะนี่เลี้ยงมาแต่น้อยนะครับเพิ่นก็เลยแล้วก็พ่อแม่นี่ แยกกันแต่น้อย แล้วก็พ่อก็ บ่อยู่หรอกครับผมพ่อบ่อยู่แล้วแม่ก็ไปอยู่กับแฟนใหม่จังซี่นะตอนนี้ก็เติบโตใหญ่มากับอิโพอิเบะครับผมก็เลย ปีสามปีที่แล้วก็สักอิเบะใส่อกข้างซ้ายครับ ปีนี้ก็มาสัก รูปอิโพใส่อกข้างขวาครับผมก็ สามปีแล้วครับ <laughs> จังกับบ่ได้ไปสักกับไผเด้ครับอ้ายว่าซั่นก็สักแต่กับอ้ายพวกอันนี้อันนี้ที่ผมทับนี่ก็ผมสักครับผมแล้วก็อยู่ท้องแขนแล้วก็อยู่เอวครับผมก็สักอยู่ร้านกับช่างนัทนี่แหละครับ ก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้แล้วก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ทั้งแฟนตัวยงผู้เก่าผู้ใหม่ แล้วก็ฟังสปป.ลาวครับผมแล้วฟังคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันเกาหลี ญี่ปุ่นครับผมอิสราเอล สวีเดนสวีเดนเดนมาร์กเยอรมันครับอยู่อเมริการัฐนิวยอร์กกับมาครับผม ประเทศเวลส์ก็มีครับผมก็สอดมาอีกคือกันครับเป็น ก็เคยมาคนหนึ่งครับผม อังกฤษก็มาครับผมอยู่ลอนดอนอยู่หลายเมืองอยู่ครับ อังกฤษเยอรมันเนี่ยมาจากเมืองเลเวอร์คูเซนครับผมเคยเคยสักไปแล้วครับ ออสเตรเลียก็มาคือกันครับผมขอบคุณมากๆครับผม ที่เขามากดไลค์กดแชร์บอกนัวหัวมวลให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมขอบคุณมากๆเด้อครับผมแล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักครับผมลดอาการคันลดอาการอักเสบครับผมถ้าผู้ใดสักไปแล้วสามเอ้าแต่เซ็ตหล่วย แบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมมือเนี่ย นี่ครับ เต็มสองกลางอกกากซักครับผมเนี่ย อันนี้ข้างหนึ่งนะครับเนี่ยอันนี้สองข้างครับเนี่ย เดี๋ยวมื้อเจอกันอีกครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับว่ามันเมกอภิสิทธิ์